สวัสดีครับ กับผมชื่อนายอรรถชัย บุญนันไพร ชื่อเล่นชื่อว่า Mew กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนปทุมราชวงศา ซึ่งจุดเด่นของผมก็คือ ผมเป็นคนที่มีความพยายาม มีความขยัน และมีความมุมานะเป็นอย่างมาก เวลาผมจะทำอะไร ผมก็จะทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจของผมในการทำ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบการอยู่สะดวกสบายเหมือนคนอื่นครับ ผมจะชอบมีอะไรทำเสมอ เพื่อไม่ให้ว่างตลอดเวลา เวลาผมทำงานกับเพื่อน เพื่อนก็จะบอกว่าผมเป็นคนทำอะไรเต็มที่มาก เช่นในการสอบสวน ผมผมจะอ่านหนังสือเยอะกว่าเพื่อน และผมก็สามารถจนผมสอบติดมาได้ และผมเป็นคนทะเยอทะยานมาก เวลาทำอะไร ผมก็จะแบบทำให้สำเร็จตลอด ซึ่งเหตุผลหรือเป้าหมายของผมที่ผมอยากเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาไฟฟ้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ และเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสาน ผมอยากเข้าที่นี่เพราะว่ามีอุปกรณ์ครบครันสามารถตอบสนองความต้องการที่เรียนรู้วิศวะไฟฟ้าของผมได้ เพราะว่าผมชอบไฟฟ้ามาตั้งแต่เด็ก และผมก็อยากทำงานเกี่ยวกับวิศวะด้านนี้ครับ เพราะว่ามันเจ๋งดีแล้วก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ครับ เพราะว่ามันซับซ้อนแล้วก็มันน่าค้นหาดีครับ ผมก็สนุกไปด้วยในการทำมันครับ ขอบคุณครับ